การรักกับดีดีวิ่งอนุญาย,ยิงย้ำอีกครั้งแล้วพลาดเป้าหมายไปแล้วครับมีคนอยู่ชั้นใต้ดินไหมมีหน่วยป่าอยู่ครับส่งพวกเขาไปเดี๋ยวนี้แจ้งคำสั่งอนุญ,ญาตให้ยิง I'm breathing with you again, searching for a reason why. Let me just see you through this. คลิกรูปซ้ายร่างเพื่อมาดูซีดีเรื่องนี้ต่อได้ที่วิวและอย่าลืมกดสับสไว b e เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ